รองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิชค่ะนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ ก่อนขึ้นมาบนเวทีก็บอกว่าอาจารย์เหลือ10 นาทีนะครับ ผมก็ตอนนี้ต้องบอกท่านตรงๆว่าสมองผมมันมึนมากว่า ขอโทษนะผมจะ present ยังไงวะเนี่ย โอเค จับเวลาได้ครับ10 นาทีครับเนื่องจากว่าผมจบจากเยอรมัน Guten Tag Herr Langerhoff นะคนเยอรมันนะครับ รู้กันเมื่อกี้ว่าจบจากเป็นคนเยอรมันเขาก็รู้ว่าผมจบจากเยอรมันนะครับ โอเคครับ ก็นี่นะครับที่บอกครับผมจะพูดยังไง สวัสดีท่านทั้งหลายนะครับสวัสดีคุณวินสวัสดีกรรมการสวัสดีท่านประธานอนุสรณ์นะครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอท่านวันนี้ก็จะได้เห็นว่าอุตสาหกรรมเหล็กมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจอย่างไรนะครับ หลายท่านอาจจะตามผมแล้วได้ยินเสียงต่างๆบ้างแล้วสื่อต่างๆหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักขอใช้เวลาท่านนิดเดียวครับผมคนพัทลุงครับจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์รามคำแหง นะครับจบปริญญาโท ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์ ทุนซันวาแบงก์จบปริญญาเอกด้วยทุนรัฐบาลเยอรมันก็คือสเปกเกนดอยกับ คุณ เซบาสเตียนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เคยเป็นอดีตอาจารย์ที่ม.หาดใหญ่นะครับ ต่อไปครับ ท่านทั้งหลายคงทราบดีว่า ทุกกิจกรรมการผลิตมีความสำคัญต่อรายได้ของประเทศทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรมบริการ ถ้าจะยิ่งดีไปกว่านั้นก็คือว่า ถ้าเราใช้วัตถุดิบภายในประเทศ ถ้าเราสามารถจะจ้าง คนในประเทศได้ก็จะมีผลดีต่อเศรษฐกิจ แต่มีบางอุตสาหกรรมที่ เรามีความต้องการสูงแต่เราผลิต เองอาจจะได้แต่ว่าเรานำเข้ามา การที่เรานำเข้ามาเนี่ยเท่ากับว่าเราก็จ้างแรงงานในต่างประเทศแทนที่จะจ้างแรงงานในประเทศไทย ความต้องการเหล็กในประเทศไทยอยู่ที่เส้นข้างบนครับท่าน16 ล้านตัน นะครับ16 ล้านตันเราผลิตได้7 ล้านตัน ที่เหลือทำยังไงครับต้องการ16ผลิตได้7นำเข้าสิครับพี่ ต้องนำเข้าสิครับพี่นะนำเข้าเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับใน10 กว่าล้านตันนำเข้าเป็นมูลค่ามากกว่า300,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้ารวมภายในประเทศก็น่าจะ มากกว่า500,000 ล้านแต่ทั้งระบบผมคิดว่าทั้งระบบก็คือต้นผลิตไปเร็วๆนะครับ ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตแต่ประเทศไทยหมายถึงเหล็กแต่ประเทศไทยไม่ใช้ศักยภาพในการผลิตทำอย่างเต็มที่ นะครับเหมือนที่รัฐบาลบอกว่าต้องการให้ GDP โต 5% อันนั้นเป็น potential GDP แต่จะไปถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านั่นคือเป้าหมาย นะอันนี้ก็เหมือนกันครับเหล็กมีอยู่ 100% แต่เราใช้30 อะไร 33นะ ไทยใช้33เวียดนามใช้ 89ธงชาติ นี่เป็นธงชาติอะไร ออสเตรเลีย ธงชาติออสเตรเลียออสเตรเลียใช้53เกาหลีใต้ใช้56ธงไต้หวันใช้78เราใช้ต่ำที่สุดอาจจะพูดว่าต่ำที่สุดในอาเซียนและต่ำที่สุดในเอเชียก็ไม่ผิด ความสำคัญเหล็กมีความสำคัญและมีเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีอนาคต ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมหนึ่งใช้ในก่อสร้างใช้ในรถยนต์ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้า โน่นนั่นนี่นะครับเครื่องจักรต่างๆมากมาย และที่สำคัญเหล็กตอบโจทย์โลกก็คือว่ารีไซเคิลได้ มันเลยมี ท่านคงเห็นนะบ้านต่างๆร้านค้าสมัยใหม่ก็จะใช้โครงสร้างเหล็กเป็นส่วนใหญ่ ขณะเดียวกันเหล็กเนี่ย เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะมาก มากที่สุดถ้าผมจำไม่ผิด เพราะนั้น สวีเดนเลยบอกว่าอยากจะผลิต Green Steel โดยไม่ใช้ฟอสซิลในการผลิตเหล็กเลย ฟอสซิลก็จะมี coal ถ่านหิน มีก๊าซมีน้ำมัน เขาจะใช้พลังงานที่ไม่ใช้ฟอสซิลเลยก็คือพลังงานไฮโดรเจน นะครับไฮโดรเจนเป็นพลังงานที่ ผมว่าสะอาดที่สุดนะไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยิ่งเขาใช้ชีวมวลก็เป็น renewable energy ยิ่งแล้วเป็น 100% เลยเป็น green steel นี่เป้าหมายของสวีเดน ต้นทุนของเหล็กก็อยู่ที่เหล็กมากที่สุดนะครับอันนี้ผมไปทำโครงสร้างมาให้นะครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับผมมีอยู่ประมาณ5นาที เรื่องของเรื่องมันก็คือว่าผมได้มีโอกาสไปวิเคราะห์ว่า Impact ที่เกิดขึ้นกับเหล็ก ใน2เรื่องเนี่ย มีดังนี้ครับก็คือว่าผมก็ใช้เครื่องมือหนึ่งซึ่งผมเคยเขียนหนังสือ เครื่องมือนั้นชื่อว่าตารางปัจจัยการผลิตและผลผลิต ผมเขียนหนังสือเรื่องนี้อยู่2เล่ม เล่มแรกในปี 2543 ชื่อว่า Matrix บัญชีสังคม Social Accounting Matrix SAM แล้วก็ตารางปัจจัยการผลิตผลเป็น2เรื่อง อันนี้เป็นเล่มล่าสุดอันนี้เป็นเล่ม49แต่ว่า43เนี่ย ผมหาไม่เจอ แต่ก็เคยเขียนนะครับใช้ Input Output ในการวิเคราะห์ผลกระทบเพราะโจทย์วันนี้ก็คือดูว่าอุตสาหกรรมเหล็กมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร นะครับผม แต่เนื่องจากว่ามันเป็นที่ประเทศไทยมีข้อมูล Database เนี่ยปี 2558 ก็คือ 2015 ผมมีหน้าที่ปรับให้มัน เท่าที่ข้อมูลจะมีในประเทศไทยก็ปรับให้เป็นปี 2562 ก็คือ 2018 นะครับอันนี้ไปเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็วิธีการทำนะครับ โอเคสองเรื่องนะหลังจากที่ผมไปสร้างโมเดลเศรษฐศาสตร์มาแล้วเนี่ยนะครับผมก็วิเคราะห์สองเรื่องก็คือว่ามองตรงนี้ไม่เห็น เหล็ก แผ่นอื่นๆเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้อุตสาหกรรมสี่ตัวนี้ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ GDP เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มันจะทำให้ ทั้งเหล็กเส้นจะทำเพิ่มขึ้นเป็น 1.2% ของ GDP นะเหล็กแผ่นรีดร้อนก็ 0.7 ท่อก็ 0.4 รวมแล้ว 4 ตัวเนี้ยจะทำให้ GDP ของประเทศเพิ่มขึ้น 2.6 แล้วก็จะทำให้อุตสาหกรรมของทั้ง 4 ตัวนี้เพิ่มขึ้น 10% นะครับผม อันนี้เราไป ดูเรื่องการจ้างงานด้วยจะทำให้การจ้างงานเพิ่มขึ้น 140,000 คน 140,000 คนนะฮะ ท่านดูใน PowerPoint นะครับนอกจากนั้นเนี่ย ยังไปส่งผลต่ออุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องใน 4 ตัวเหล็กนั้นอีกด้วยนะครับก็ไล่เรียงกันไป ไล่เรียงกันไปแล้วแต่การจ้างงานก็ไล่เรียงกันไปนะครับผมโอเคนั่นเรื่องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปประเด็นที่สองที่ผมไป impact อีกเรื่องนึงก็คือตอนนี้โอเคเหลืออีก3 นาที เราจบเยอรมันเราต้องจบเวลา ถามคุณเซบาสเตียนนะ ถ้าบอกว่า present 10 โมงทุกคนในเยอรมันเป๊ะ ไม่มี โอ้มาสายไม่มีตรงเวลา นะครับผม สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากพูดเนี่ยสำคัญ เนื่องจากประเทศไทยนำเข้าเหล็กผมไปตั้ง scenario ว่าถ้านำเข้าเหล็ก 100% กระทบต่อ GDP ประเทศไทยลบ 150,000 GDP ลบไป 0.8 แต่ขณะเดียวกันถ้าไม่มีการนำเข้า GDP จะบวกเกือบ 200,000 ล้านบาท GDP ประเทศเพิ่มขึ้น 1.12 ถ้าเราให้มีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็น 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ GDP ประเทศไทยเพิ่มขึ้นเป็น 120,000 ล้านบาทเกือบ 130,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 0.8% 0.75 ถึง 0.8 แล้วนะ และก็ impact ต่อ ทั้งระบบ ห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรมเหล็ก scenario หนึ่งเนี่ยเรานำเข้า 100% ทุกกิจกรรมการผลิตในประเทศไทยติดลบหมด scenario 2 ไม่นำเข้า กิจกรรมการผลิต GDP ของประเทศทั้งระบบเพิ่มขึ้นเกือบ200,000 ล้าน จ้างงานอีกหลายคนนะครับผม สุดท้ายครับอุตสาหกรรมเหล็กที่เราพบคืออะไรบ้างที่เป็นปัญหา นะครับผม เหลืออีกประมาณ40 วินาที หนึ่ง เราพึ่งพาสูงเกินไป สองเราเปิดเสรีโดยที่ไม่ดูเรื่อง SME ว่าแข่งได้หรือไม่ สามเรามี local content ต่ำเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา ข้อสี่ทุกท่านพูดมาเยอะแล้ว เรานำเข้าจากเหล็กถูกๆจากประเทศจีนและเวียดนาม และเวียดนามประโยคสุดท้ายเวียดนามกำลังติดปีกบิน ปีกซ้ายของแขนก็คือ FTA ยุโรป ปีกขวาคือสหรัฐอเมริกาท่านไบเดนไปเยือนฮานอย เวียดนามจะกลายเป็นอุตสาหกรรม ประเทศที่เป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญ ในอนาคตต่อไป ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์ดร.อภิสารวานิชเป็นอย่างสูงค่ะ เวลาท่านเป๊ะมากเลยค่ะ